แง่นิ้วแล้ว
อ้าวสวัสดีครับ ผมเฮียตี๋จัดให้นะ จากร้าน TS Big Bike นะ รีวิวรถเข้าใหม่ 2 คัน
ครับผม
นะ วันนี้เสียงเบาหน่อยไม่มีไมค์
อ่า
นะที่อยู่ข้างหน้าผมวันนี้นะ 821 Ducati Monster 821 White นะปี 2015 สีขาวเขาเรียกอะไรนะ Pearl White อ่ะ
เอาไว้เอาไว้
นะตัวนี้จัดไฟแนนซ์ได้เท่าไหร่รู้ป่ะ
โอ้ โหท่วม
จัดได้ 380,000มั้ย นะจำไม่ผิด นะสภาพเขาเรียกว่าสภาพนางฟ้า นะ ไร้ตำหนิมาพร้อมท่อ slip-on นะไป SC Project แท้นะ
แท้ดิ
แท้นะ ยางใหม่นะปูดมดสวยใส
ครับ
นะถังช่ำๆ
เป็นไง
นะ
สวยกิ๊บ
ดูหม้อน้ำเนี่ยไม่มีรอยหินกระเด็นส่งกระเด็นใส่เลยไม่มีเลยนะเรียกได้ว่าไร้ตำหนิ
ครับ
นะไมค์คันนี้อยู่ที่
ปุ๊บปุ๊บ
10,000 โล หมื่นเดียว10,000 โล
ลั่น
โอ้ ใสไหม ใสไหม อ๋อ สภาพนางฟ้าแบบนี้ 195,000 บาท
195,000 บาท
ตัวสีขาวนี่ตัวพิเศษนะ
ใช่หายากด้วย
เพราะอะไรรู้ไหม ตัวสีขาวเนี่ย
ครับ
เป็นตัวพิเศษเปิดตัวในปี 2015 ที่งานมอเตอร์เอ็กโป
อ่ะ
นะ ได้สติ๊กเกอร์ล้อของตัว Performance มานะ
อ๋อ
อย่างนี้ดีกว่ามันมีทีเด็ดราคาเปิดตัวก็
อ่ะ
400,000 กว่าบาท
ใช่
นะคันต่อไป Scrambler 400 นะสีส้ม รถลูกค้าฝากขาย
เอาฝั่งไทย
นะเราก็ไม่ค่อยอยากจะรีวิวเยอะสักเท่าไหร่
ครับ
นะฝากก็ฝากขายด้วยฝากถ่ายรูปด้วย
อืม
นะเอา นะคันนี้ เปิดราคาอยู่ที่ 139,000 บาท
139,000 บาท
Scrambler
Scrambler
400
400
สีส้ม
ครับ
ปี 2016 นะหรือตัวเขาเรียกว่านี่ ตัวไออะไรนะ
ไอคอน
Scrambler อะไรนะ
ไอคอนว่าไอคอน
60 อะไร
ไม่รู้ตัวนี้
ไม่รู้เพราะว่าเราไม่ได้ทำการบ้านมาเลยคันนี้
ไม่รู้ ใช่ไม่ได้ทำการบ้านมาตัวนี้
นะอ้าวสภาพโดยรวมก็ถือว่าสวย
ครับ
นะใครชอบก็ซื้อใครไม่ชอบก็ไม่ต้องซื้อมาซื้อรถผมได้
<laughs>
<laughs> ดีอะ
ดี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 
ดีอะ
ดีดีดี
ไอ้เหี้ยจริงๆอะ
อืม
โอ้โห เอาสภาพเป็นไง
ครับ
นางฟ้าบอกเลย
ใช่
ถังเถิงนี่แรปสติ๊กเกอร์ใสมา
ครับ
กันรอย ไม้เท่าไหร่
ปุ๊บปั๊บ
ไม้แสนกว่ามั้งคันนี้
แสนกว่าเลยเหรอ
โอ้โห20,000 ไม้ 20,000 เอา
<laughs> กูตกใจเลยไปแสนกว่า
นะ
โอ้ดินปุ๊บปักปุ๊บปักปุ๊บปัก
พอ 139,000 บาท
ครับผม
นะเรากลับมาเน้นที่คันนี้นะ
คันนี้กันยังไงเนี่ย
195,000 บาทสนใจเบอร์โทรศัพท์เบอร์
0628352742
ไปแน่นอนคันนี้สีขาวไปแน่นอนแต่
สวยจริง
สีส้มก็รอไปก่อน
ๆรอก่อน
สวัสดีครับ
<laughs>